สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะให้นักเรียนเล่นเกมตอบคำถามเรื่องศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ ข้อ 1 ค่ะ ศาสนาใดเป็นศาสนาที่เก่าแก่ที่สุด คำตอบค่ะ ศาสนาพราหมณ์ฮินดู ข้อ 2 สถานที่เกิดของศาสนาพราหมณ์เกิดขึ้นที่ประเทศใด คำตอบค่ะ ประเทศอินเดีย ข้อ 3 เทพเจ้าสามองค์ที่นับถือสูงสุดได้แก่ใครบ้าง คำตอบค่ะ พระพรหม พระนารายณ์ พระศิวะ ข้อ 4 ศาสนาใดไม่มีศาสดา คำตอบค่ะ ศาสนาพราหมณ์ฮินดู ข้อ 5 ทุกๆศาสนาที่คนเรานับถือสอนให้คนเป็นอย่างไร คำตอบค่ะ เป็นคนดี